ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแห่งหนึ่ง วัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งวัดเนี้ยก็มีประวัติเคยเป็นข่าวด้วยของคนในพื้นที่ อะไรอะ ที่นี่มีประวัติว่ามีห้องน้ำห้องหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าห้องน้ำแล้วกระทำอัตวินิบากกรรมนั่นแหละ อยู่ในห้องน้ำสีฟ้าค่ะ ดวงวิญญาณของเขายังทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาแม้กระทั่งตอนกลางวันเห็นอยู่เสมอด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปทำอะไรบางอย่างในห้องน้ำห้องนั้นกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างๆนี้เปิด เดี๋ยวเอาไฟฉายส่องออกไปหน่อย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เรื่อยตกใจหมดเลย
โถตกใจไฟฉาย
<laughs> ห้องน้ำห้องนี้คือห้องที่มีผู้ชายมาเสียชีวิตอยู่ค่ะ เป็นข่าวด้วย ซึ่งห้องน้ำจริงๆก็มีหลายห้อง แต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีใครมาเข้าแล้วค่ะ เพราะว่าเขาได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในห้องน้ำห้องนี้ ดวงวิญญาณที่ <laughs> ปากแดง เขาว่ากันว่าดวงวิญญาณที่มาเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำห้องนี้ค่ะ เป็นดวงวิญญาณที่เศร้าสร้อย เพราะตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วก็ชีวิตเขาไม่มีความสุข หลายๆอย่างที่เขาคาดหวังไว้ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการ สุดท้ายเขาก็เลยคิดสั้น ในห้องน้ำห้องนั้นนะคะที่เขาเสียชีวิต ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำซ้ายขวา ห้องน้ำที่เกิดเหตุคือห้องน้ำข้างซ้าย คือห้องน้ำผู้ชาย และผู้ที่เสียชีวิตก็คือผู้ชาย รู้สึกใจหวิวๆ เพราะเรารู้ประวัตินี้แล้วเราก็เคยมาตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆที่มีตำรวจมามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีของบางอย่างของผู้เสียชีวิตอยู่ด้วย รู้สึกอึดอัดมากเลย อันนี้เป็นผ้าของเขา แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่เขาได้ดื่มก่อนที่จะทำการบางอย่าง เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ถือจานให้ก็ได้
เล่านิทานให้พี่เขาฟัง รู้สึกได้ว่าพี่ผู้ชายคนนั้นเขาอยู่ข้างหลังอะเมื่อกี้ตรงเนี้ย ได้ยินมาว่าพี่เขาเป็นดวงวิญญาณที่เศร้าสร้อย เราจะอ่านนิทานแล้วก็เดี๋ยวจะขอโชคเป็นลูกเต๋าจากพี่เขาด้วย แล้วก็ทำบุญให้พี่เขาแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ชื่อว่าชาวไร่กับสุนัข ชาวไร่ได้เลี้ยงแกะและแพะไว้เพื่อรีดนม เลี้ยงวัวไว้ใช้แรงงาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อพบเห็นภัยร้ายที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวแล้ว ควรหาหนทางเพื่อป้องกันตนเองจากภัยเหล่านั้นด้วย ใครเห็นเป็นอะไรก็โชคดีนะคะ เป็นเลขที่เดียวกับเมื่อกี้เลยอะออกมาเป็นอันนี้ค่ะ
ม้าแข่งในโรงสี มีม้าแข่งเลืองชื่ออยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งคว้ารางวัลมาได้หลายต่อหลายครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เกียรติยศชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน
ก็ขอให้บุญที่เคยทำมาที่ได้ทำมาในวันนี้ส่งผลให้กับพี่ไปด้วย หากเราทำอะไรที่ผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ